ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เสนอ รายการ วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา สวัสดีค่ะ วันนี้ครูบีจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาลักษณะของสุนัขนั่นเองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้เข้ามารับบริการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ท่านผู้ชมก็จะเจอสุนัขตัวหนึ่งนะคะ ที่ชอบมาต้อนรับนะคะ ซึ่งสุนัขตัวนี้มีชื่อว่าโรแลนด์ โรแลนด์เป็นสุนัขของผอ.สุกัญญานะคะ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเรานั่นเองนะคะ โรแลนด์เป็นสุนัขที่เลี้ยงง่าย เข้าใจง่าย นิสัยน่ารักนะคะ เชื่อง โดยลักษณะของสุนัขแต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีลักษณะทั่วไป และลักษณะเฉพาะที่ต่างกันออกไปนะคะ แต่ลักษณะโดยรวมของสุนัขทั่วไปแล้ว สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ออกลูกเป็นตัว มีขนสั้นหรือขนยาวแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ค่ะ บางตัวอาจมีขนสีดำหรือขนสีน้ำตาล สีขาว สีส้มนะคะ หรือบางตัวอาจมีหลายสีปนกันก็ได้ค่ะ ขนาดของหูจะสั้นหรือจะยาวก็แตกต่างกันไปตามสายพันธุ์เช่นกันนะคะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป และใน อี พี ต่อไปนั้นครูบีจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้อะไรนั้น สามารถติดตามได้ในเพจ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางของเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ